สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 22 ตุลาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับเนาะ เช้าวันพุธ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้วันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ มีเวลาต่อที่ลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม วันพุธสดใสครับเนาะ ฝนไม่ตกนะครับเนาะ ฝนไม่ตก น่าจะไปทางหนาวแล้วครับเนาะ รู้สึกว่าลมจะเปลี่ยนทิศทางแล้ว แต่บางที่ก็จะฝนตกอยู่นะครับเนาะ บางที่บางวันมีสองฤดูครับเนาะ กลางวันแดดเปรี้ยงเลย ตอนเย็นมาฝนตกเฉยนะครับเนาะ บางที่ หนาวมาช้านะครับปีนี้นะครับเนาะ แต่บางที่น่าจะหมดแล้วนะ ฝนน่าจะหมดนะครับเนาะ หรือจะไม่หมดก็น่าจะเหลือน้อยที่สุดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็มาที่แนวทางของเรานะครับเนาะ แนวทางของเราวันนี้วันพุธ พรุ่งนี้ก็หยุดครับเนาะ พรุ่งนี้วันหยุดวันปิยมหาราชครับเนาะ พรุ่งนี้วันหยุดพักผ่อน วันนี้ใครถูกหวยรวยเงินก็ฉลองกันได้เลยครับเนาะ ใครถูกหวยฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาก็พรุ่งนี้อยู่บ้านก็ฉลองกันได้เลย ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาชมธรรมชาติสวยๆครับเนาะ บ้านเราเหมือนเดิมนะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม วิวทิวทัศน์สวยๆนะครับเนาะ พาประกอบกันไป จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ดีกว่ามองหน้ากันครับเนาะ ดูของธรรมชาติบ้านเราเจริญหูเจริญตาฝ่านะครับเนาะ มีชีวิตชีวาฝ่า เน้นไปที่แนวทางดีฝ่านะครับเนาะ วันนี้พาน้องนนท์มาเที่ยวที่หนองประจักษ์ครับเนาะ หนองประจักษ์ที่อุดรครับเนาะ ที่อุดร <coughs> พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากครับเนาะ ลมพัดเย็นๆ ใจกลางเมืองครับเนาะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลย พาน้องนนท์เช่าจักรยาน 40 บาท ปั่น 2-3 ชั่วโมงนะครับเนาะ เอาหายอยากเลย รอบหนองประจักษ์นะครับเนาะ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลา อาหารนกเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ เหมือนทุกครั้งทุกคลิป ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดครับเนาะ มีถูกมีผิดคละเคล้ากันไป แนวทางบ่าวสามให้ไปเป็นเผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะ เป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับ เริ่มตั้งแต่ 5 โมงถึง 1 ทุ่ม สามรอบนี้นะครับเนาะ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับเนาะ ก็ไปลุ้นต่อกันวันหน้านะครับเนาะ วันต่อไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนเช่นเคย ก็อย่างเมื่อวานเป็นต้นครับเนาะเมื่อวาน 83 ก็ไปออก4 โมงเย็นนะครับเนาะ4 โมงเย็น4 โมงครึ่ง เป็นตัวเน้นของเราเลยนะครับเนาะ พี่เขาใจร้อนไปออก4 โมงเย็นก่อนก็อดกันไปตามระเบียบนะครับเนาะอดไปตามระเบียบ ก็วันหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ ก็รอบ5 โมงครับเนาะเมื่อวาน2ตัวล่าง54 3ตัวบนก็959ครับเนาะ5เดือนดีทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ54 959บอกสามให้แนวทางไป54ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตรงๆเลย54แต่59ไม่มีครับเนาะเสียดายมาก อุตส่าห์จับดักได้แค่เด้งเดียวนะครับเนาะ54 59เราไม่มีเรามีแต่54 85 58 35 53ไปโน่นครับเนาะไม่มี59ครับเนาะได้ไปเด้งเดียวเสียดายมาก ก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่าง97 3ตัวบนก็081 97กับ081 97เราก็ไม่มีนะครับเนาะ081เราก็ไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก เราเป็น85 83นะครับเนาะ ข้ามไปนะครับเนาะข้ามไป ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ รอบ VIP เนาะที่หลายคนเรียกกัน2ตัวล่างก็76 3ตัวก็286 6ก็มาทั้งบนและล่างนะครับเนาะ6มาทั้งบนและล่างเลย76 86แต่เสียดายเมื่อวานเราไม่มี6ครับเนาะเสียดายมาก เรา85 84ไปไม่ถึง86นะครับ เสียดายมากครับเนาะได้ไปเด้งเดียวเมื่อวานครับเนาะได้เด้งเดียว วันนี้ก็ลุ้นกันต่อครับเนาะลุ้นกันต่อสำหรับคอ ฮานอยนะครับ ลุ้นกันต่อ ใครสะดวกจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก่อนแล้วแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ วันนี้เด่น5รอง4นะครับจับคู่ก็3 1 3 2 4 1 4 2 4 3 5 2 5 3 5 4ทวนกันนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น5รอง4นะครับ จับคู่ก็3 1 3 2 4 1 4 2 4 3 5 2 5 3 5 4นะครับ8คู่ ก็ให้เน้นไปที่53 54แล้วก็43นะครับ53 54 43เน้นให้3คู่นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้เลย ก็มาที่ชุด3ตัวครับเนาะมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มี253 254 243 241 4ชุดนะครับ4ชุด 4 ชุดนี้เน้นไปที่ 253 254 243 นะครับ เน้นให้ 3 ชุดครับเนาะสำหรับชุด 3 ตัว ชุดเดียวกันนะครับ ชุด 3 ตัวกับชุด 2 ตัว ดูดีๆครับเนาะแค่หลักร้อยวางข้างหน้าครับเนาะแต่ถ้าใครฟังจบน่าจะพอเข้าใจนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ครบถ้วนนะเนาะทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัว วันนี้ วันพุธครับเนาะ พรุ่งนี้ก็หยุดพักผ่อนแล้วก็ ลุ้นให้มีโชคมีลาภกันครับเนาะ ใครจะ มีโชคมีลาภก็พรุ่งนี้ก็หยุดฉลองกันได้เลยนะครับเนาะ ขอฮานอยหรือขอตำลาวนะครับเนาะขอโชคดีนะครับเนาะมีเวลาต่อที่ตำลาวให้นะมีเวลาต่อที่ตำลาวให้เหมือนเดิม ให้เป็นแนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเนาะคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้าครับเนาะ ก็วันนี้ก็มี 53 54 43 นะครับเนาะ3คู่นี้ชอบที่สุดนะครับ ในวันนี้ชอบหมดนะครับเนาะที่ชอบมากที่สุดคือ3คู่นี้งบน้อยจัดไปครับเนาะ พอได้ลุ้นกับเขา ถ้าไม่ลงทุนไม่ได้ลุ้นนะเนาะลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มัน ต้องติดไปนวมนิดนึงครับเนาะจะได้ เวลาลุ้นจะได้บีบหัวใจนิดนึงครับเนาะเวลาลุ้น 53 54 43 นะครับ ที่ชอบไม่ชอบพี่บ่าวสามเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะ3คู่นี้ไม่เอาไม่ชอบ54ก็ออกไปแล้วเมื่อวานไม่ชอบ ชอบ42มากกว่าก็จัดไปครับเนาะ41 32มากกว่าก็จัดไปนะครับเนาะ ที่บ่าวสามเน้นไม่แม่นก็คัดเองได้เลยนะครับเนาะ เอาเองทำเองก็ชอบเองก็ลงให้ FC ครับเนาะ ชอบ3คนนี้ที่สุดนะครับ FC ชอบคู่อื่นก็จัดไปครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปก่อนครับเนาะชม เพื่อความบันเทิงไปรอวันพรุ่งนี้ครับเนาะฮานอยมีทุกวันครับเนาะใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนนะครับ ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ